สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life ช่องเพื่อการเติบโตภายในและการพัฒนาตัวเอง วันนี้นะครับผมก็นำการแปลหนังสือสนทนากับพระเจ้าเล่มที่สี่นะครับ ซึ่งต้องบอกไว้ก่อนว่าเล่มนี้ยังไม่มีการแปลและจำหน่ายในเมืองไทยนะครับ การแปลนี้เป็นสำนวนของผมเองซึ่งแปลมาจากฉบับต่างประเทศนะครับ เอาละครับเรามาว่ากันถึงเนื้อหากันเลย บทที่สิบสาม เธออาจต้องจดจำสิ่งต่อไปนี้ หรืออย่างน้อยก็นำไปติดไว้ในที่ที่สามารถมองเห็นได้บ่อยๆ ข้อที่หนึ่ง เผ่าพันธุ์ผู้ตื่นแล้วเห็นความเป็นหนึ่งเดียวกันในทุกชีวิตและใช้ชีวิตตามวิถีนั้น มนุษย์ผู้ยังไม่ตื่นมักปฏิเสธไม่ก็เพิกเฉย ข้อที่สอง เผ่าพันธุ์ผู้ตื่นแล้วบอกสิ่งที่เป็นจริงเสมอ มนุษย์ผู้ยังไม่ตื่นมักโป้ปดแก่ตัวเองและผู้อื่น ข้อสาม เผ่าพันธุ์ผู้ตื่นแล้วเมื่อพูดสิ่งใดออกไปก็จะทำตามนั้น มนุษย์ผู้ยังไม่ตื่นมักพูดอย่างและทำอีกอย่าง ข้อที่สี่ เผ่าพันธุ์ผู้ตื่นแล้วมองเห็นรับรู้และกระทำสิ่งที่ถูกที่ควร มนุษย์ผู้ยังไม่ตื่นมักทำในสิ่งตรงข้าม ข้อห้า เผ่าพันธุ์ผู้ตื่นแล้วไม่ยอมรับแนวคิดในอารยธรรมมนุษย์เกี่ยวกับความยุติธรรมและการลงโทษ ข้อหก เผ่าพันธุ์ผู้ตื่นแล้วไม่ยอมรับแนวคิดในอารยธรรมมนุษย์ที่เกี่ยวกับความขัดสนขาดแคลน ข้อเจ็ด เผ่าพันธุ์ผู้ตื่นแล้วไม่ยอมรับแนวคิดในอารยธรรมมนุษย์เกี่ยวกับการเป็นเจ้าข้าวเจ้าของ ข้อแปด เผ่าพันธุ์ผู้ตื่นแล้วแบ่งปันทุกสิ่งทุกอย่างแก่ผู้อื่นอยู่เสมอ มนุษย์ผู้ยังไม่ตื่นไม่ได้ทำเช่นนั้น พวกเขาแบ่งปันคนอื่นอย่างจำกัดในบางสถานการณ์เท่านั้น ข้อเก้า เผ่าพันธุ์ผู้ตื่นแล้วจะสร้างสมดุลระหว่างเทคโนโลยีกับพลังจักรวาล เครื่องจักรกับธรรมชาติ มนุษย์ผู้ยังไม่ตื่นมักไม่ทำเช่นนั้น ข้อ สิบ เผ่าพันธุ์ผู้ตื่นแล้วจะไม่ทำลายสภาวะแห่งการแสดงออกทางกายภาพของผู้อื่น ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ใดๆก็ตาม เว้นแต่ได้รับการร้องขอโดยตรงจากคนผู้นั้นเอง มนุษย์ผู้ยังไม่ตื่นมักเข่นฆ่าโดยมิได้รับการร้องขอเพื่อให้กระทำการดังกล่าว ข้อ สิบเอ็ด เผ่าพันธุ์ผู้ตื่นแล้วจะไม่กระทำสิ่งใดที่อาจเป็นต้นเหตุแห่งการเบียดเบียนธรรมชาติที่ส่งเสริมสมาชิกของเผ่าพันธุ์ที่มีรูปกาย มนุษย์ผู้ยังไม่ตื่นทำเช่นนั้นอยู่บ่อยครั้ง ข้อ สิบสอง เผ่าพันธุ์ผู้ตื่นแล้วจะไม่วางยาพิษให้แก่ตัวเอง มนุษย์ผู้ยังไม่ตื่นทำเช่นนั้นอยู่บ่อยครั้ง ข้อ สิบสาม เผ่าพันธุ์ผู้ตื่นแล้วจะไม่แข่งขันกัน มนุษย์ผู้ยังไม่ตื่นแข่งขันกับผู้อื่นอยู่ตลอดเวลา ข้อ สิบสี่ เผ่าพันธุ์ผู้ตื่นแล้วมีความชัดเจนว่าพวกเขาไม่ต้องการสิ่งใด มนุษย์ผู้ยังไม่ตื่นมักสร้างประสบการณ์ที่มีพื้นฐานมาจากความอยากได้อยากมี ข้อ สิบห้า เผ่าพันธุ์ผู้ตื่นแล้วมีประสบการณ์ทั้งมอบความรักไร้เงื่อนไขแก่ทุกคน มนุษย์ผู้ยังไม่ตื่นไม่สามารถจินตนาการถึงแม้กระทั่งเทพยดาที่สามารถกระทำแบบนั้นได้ พวกเขาไม่สามารถมอบความรักไร้เงื่อนไขได้แม้กระทั่งแก่ตัวเอง ข้อ สิบหก เผ่าพันธุ์ผู้ตื่นแล้วสามารถควบคุมพลังแห่งระยะทางและกาลเวลาหรือเมตาฟิสิกส์ มนุษย์ผู้ยังไม่ตื่นเพิกเฉยเรื่องเหล่านี้ แน่นอนว่ายังมีความแตกต่างอีกมากในลักษณะอันโดดเด่นของมนุษย์ผู้อยู่ในสภาวะที่ตื่นแล้วและสิ่งที่ต่างกันส่วนมากก็เป็นสภาวะที่ยังไม่ตื่นที่ยังมีอยู่ในปัจจุบัน โอ้โห ส่วนหนึ่งในตัวผมรู้สึกว่ารายการพวกนี้เหมือนเป็นข้อกล่าวหาเผ่าพันธุ์กับชีวิตของพวกเราทั้งหมดเลยนะครับ สิ่งที่เหมือนข้อกล่าวหาของเด็กอายุสามขวบที่สังเกตเห็นว่าผู้ใหญ่เข้าใจบางเรื่องที่เธอเองก็ไม่สามารถเข้าใจได้หรือเปล่าล่ะ จงเฉลิมฉลองเมื่อเธอรู้ว่าตัวเองได้รู้แล้ว จงเฉลิมฉลองความแตกต่างที่ชัดเจนระหว่างพฤติกรรมกับสิ่งที่เธอเลือกที่จะเป็นประโยชน์ได้มากกว่า จงเฉลิมฉลองการเติบโตที่ได้รู้ในเรื่องนี้ จงเฉลิมฉลองทุกเส้นทางที่ก้าวเดินมาตั้งแต่เมื่อครั้งที่ยังเป็นเด็กน้อย ขอบคุณที่เตือนนะครับ ท่านย้ำประเด็นนี้บ่อยๆ เรายังเป็นเผ่าพันธุ์ที่ยังเยาว์วัย บางทีเราควรทำเรื่องนี้ให้เข้าใจได้ง่ายๆ เพื่อที่ผู้คนจะได้เข้าถึง มีหลายคนชอบที่จะคิดว่ามนุษย์นั้นวิวัฒน์อยู่แล้วในระดับสูง ทั้งที่ความจริง มนุษยชาติเหมือนเพิ่งเกิดมาเป็นเด็กทารกบนโลกใบนี้เท่านั้น ในหนังสือที่ชื่อว่าโลกใหม่จิตใหม่หรือ New World New Mind ของโรเบิร์ต ออนสไตน์และพอล อูริก ได้เขียนมุมมองที่เหลือเชื่อในย่อหน้าที่ว่า สมมุติว่าประวัติศาสตร์ของโลกถูกแทนที่เป็นหนึ่งปีปฏิทิน เวลาเที่ยงคืนในวันที่หนึ่งมกราคม เป็นจุดกำเนิดของโลก และเที่ยงคืนของวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมเป็นเวลาในปัจจุบัน แต่ละวันของปีในปฏิทินเป็นตัวแทนของ สิบสอง ล้านปีตามประวัติศาสตร์จริง ในแผนภูมินี้รูปแบบของสิ่งมีชีวิตชนิดแรกคือแบคทีเรีย จะปรากฏขึ้นราวๆกุมภาพันธ์ ต่อมาสิ่งมีชีวิตที่สลับซับซ้อนจะปรากฏในเวลาที่ยาวนานกว่าเดิมมาก ปลาตัวแรกจะเกิดขึ้นราวๆวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน จากนั้นไดโนเสาร์ก็เกิดขึ้นประมาณวันที่ สิบ ธันวาคม และสูญพันธุ์ไปประมาณช่วงคริสต์มาส บรรพบุรุษคนแรกของเราที่พูดได้ว่าเป็นมนุษย์จะยังไม่ปรากฏจนกระทั่งถึงช่วงเวลาบ่ายของวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมเท่านั้น โฮโมเซเปียนของเผ่าพันธุ์เราจะโผล่มาในเวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงสี่สิบห้า นาที จากนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่เราบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ก็เทียบเท่ากับเวลาเพียงแค่นาทีสุดท้ายของปีเท่านั้นเอง เป็นการเปรียบเทียบให้เห็นภาพได้งดงามจริงๆ ทั้งเสริมบริบทที่สามารถเข้าใจได้ว่าทำไมผู้คนจำนวนมากในสังคมของมนุษย์ถึงปฏิเสธหลายสิ่งที่เห็น พวกเขาทำกระทั่งปฏิเสธความรู้สึกส่วนตัว และที่สุดแล้วก็ปฏิเสธสัจธรรมของตัวเอง แต่สิ่งที่เรากำลังพูดอยู่นี้เกี่ยวกับการพัฒนาที่ยังอยู่ในระยะต้นๆของการเป็นเผ่าพันธุ์ของเรา มันให้ความหวังแก่ผมมากเลยนะครับ ก็อย่างที่บอกไว้ ผมมองเห็นวันที่งดงามในภายหน้า ทั้งในฐานะของปัจเจกและองค์รวมของมนุษยชาติ เมื่อเราได้เติบโตเป็นผู้ใหญ่และมีศักยภาพเพิ่มขึ้นมากมาย มีโอกาสดีๆรอเธออยู่เบื้องหน้าอีกไม่นานหรอก ครับนี่คือเวลาที่สมบูรณ์แบบในการก้าวไปข้างหน้า ว่าแต่เราจำเป็นจะต้องรอจริงหรือเปล่า ผมว่าตัวเองรู้คำตอบอยู่แล้วแต่ยังไงก็ยังต้องถามอยู่ดี เราจำเป็นจะต้องรอจนกระทั่งมนุษยชาติทั้งหมดหรือส่วนมากของเผ่าพันธุ์ได้ตื่นขึ้นเพื่อที่เราจะได้มีประสบการณ์ของการเป็นสิ่งมีชีวิตผู้วิวัฒน์ในระดับสูงจริงเหรอครับ เพราะมันคงจะนานมากกว่าที่มนุษย์ทั้งหมดจะไปถึงตรงนั้นได้ ถูกต้องแล้วเธอรู้คำตอบดีอยู่แล้ว ไม่ใช่เพียงไม่จำเป็นต้องรอแต่เธอ ไม่สมควรที่จะรอเลยด้วยซ้ำ ประวัติศาสตร์กำลังเฝ้าดูอยู่ว่า ผู้อยู่บนโลกคนไหนที่มุ่งมั่นที่จะเลือกตัวเองให้เป็นแบบอย่างแก่ผู้อื่นผ่านพฤติกรรมผ่านทางคำพูดและผ่านการกระทำในการเป็นส่วนหนึ่งของการเคลื่อนไหวเพื่อปลุกเผ่าพันธุ์บนโลกให้ตื่นขึ้น ผู้ใดที่อยู่บนโลกที่จะทำการเฉลิมฉลองต่อการเข้าถึงธรรมชาติของจิตเดิมแท้และผู้ใดที่จะร่วมสร้างสรรค์วันใหม่อันสวยงามที่ทอดรออยู่เบื้องหน้า เมื่อสิ่งเหล่านั้นได้บังเกิดขึ้น เอาละครับจบบทที่สิบสามแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่ในบทที่สิบสี่ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับอย่าลืมกด subscribe เพื่อมารับชมรับฟังคลิปใหม่ๆทุกวันนะครับสวัสดีครับ